สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีอะไรมาฝากเพื่อนๆกัน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใครทายออกบ้าง แต่ถ้าอันนี้คงทายออกแน่ๆ ว่าเป็นต้นหอมใช่ไหมคะ ดูถ้วยนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห รากเขาเต็มเลยเห็นไหมคะ กำลังจะบอกเพื่อนๆว่ามาปลูกต้นหอมง่ายๆทานเองค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำไม่ยากค่ะ มาติดตามกันค่ะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มีดค่ะ หรือว่ากรรไกรค่ะสำหรับมาตัดขวดนะคะ แล้วก็หอมค่ะ หอมแดงค่ะ พอดีบังเอิญดิฉันก็เหลือหอมแขกนะคะ แล้วก็น้ำค่ะสำหรับใส่เติมในขวดค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเอาฉลากเขาออกนะคะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรเราก็จะฉลากเขาออก แล้วก็บางคนเขาปลูกโดยเอาหัวหอมตั้งบนขวด ซึ่งเราจะต้องใส่น้ำเยอะมันเปลืองน้ำนะคะ อันนี้ดิฉันก็เลยคิดว่าถ้าเราตัดออกแค่นี้ เราก็จะเติมน้ำน้อยลงนะคะ วิธีการก็เจาะค่ะ เจาะขวดให้เป็นรู ถ้ามีดใครคมๆเนี่ยนะคะ เราจะใช้มีดหั่นไปเลยก็ได้ค่ะ คัตเตอร์ดีที่สุดค่ะ ถ้ามีดเจาะเข้าแล้วเราอาจจะใช้กรรไกรตัดต่อค่ะ ทำรูได้แล้วเราก็ตัดตามร่องของขวดนะคะ ตัดให้ตรงให้เรียบค่ะ รู้สึกดิฉันจะตัดเบี้ยวไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขวด ถ้าปากขวดเขาไม่เรียบร้อยก็เอากรรไกรเล็มให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อมันจะได้ไม่บาดมือเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ตัดออกมาขวดก็จะเป็นสองท่อน เราก็ตัด เราก็เอาท่อนนี้นะคะ จับเขาใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอา หัวหอมวางลงไป ตรงข้างบนนี่เราจะให้มันสูงต่ำเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ บางคนอาจจะบอกว่าฉันตัดลงถึงตรงนี้ก็แล้วแต่ ตามชอบ แต่สำหรับตัวดิฉันชอบแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะติดและมั่นคง นะคะ อันนี้เราก็เป็นอันว่าเราก็มีขวดเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปในขวดนะคะ เติมไปให้พอดีค่ะ ให้น้ำอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะวาง หัวหอมแดงไป ก็ให้ต้นเขาแช่น้ำอยู่นะคะ ทีนี้หอมแดงเนี่ยค่ะ หอมแดงที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ ดิฉันก็มีหอมแดงเยอะ อันนี้ดิฉันซื้อมาเพื่อวัตถุประสงค์จะทำการปลูกเป็นต้นหอม แล้วก็ทยอยกินค่ะ เพราะ ชุดนี้ดิฉันปลูกไว้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ อันนี้ดิฉันก็ จะทำการตัดตรงนี้ค่ะ ตัดตูดหน่อยค่ะ ก็มี ทฤษฎีหลายทฤษฎีนะคะ อย่างอันนี้ที่ดิฉันทดลองทำก็คือดิฉันไม่ตัดตรงตูดเขานะคะ แช่เข้าไปเลย แต่สำหรับ กระบอกนี้ดิฉันตัดหมด เพราะตัดแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะงอกเร็วค่ะ ก็ตัดไปแค่นี้นะคะ เอามีดคมๆค่ะเฉือน เนี่ยค่ะ แล้ว เราก็ เอาเขาใส่ลงไป โอ้โห ใส่ให้ดีค่ะ ค่อยๆใส่ เนี่ยแหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ การปลูกต้นหอมค่ะ เห็นไหมคะ การปลูกต้นหอม ก็มีเท่านี้เอง ทีนี้เราก็เอาตั้งไว้ค่ะ จะตั้งไว้ในบ้านนอกบ้านได้ทั้งนั้น แต่ก็ควรอยู่ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ เวลาจะรดน้ำเขา น้ำเขาพร่องไป ถ้าน้ำเขาพร่องไปมาก เราก็เติมน้ำค่ะ จะเติมด้วยการเติมข้างบนก็ได้ หรือจะยกขวดนิดนึงแล้วก็เติมลงไปตรงช่องนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเรา วันนี้ดิฉันปกติดิฉันเอาเขาไว้ในครัวค่ะ ก็ตรงที่มีแสงแดดส่อง แต่ในครัวก็ต้องมีหน้าต่างเปิดให้ลมให้อากาศถ่ายเทนะคะ เพราะถ้าอยู่ในห้องอับปิด เขาไม่มีอากาศหายใจเขาก็จะตายค่ะ เพราะว่าเขามีชีวิตนะคะ อันนี้ดิฉันก็จะเอาตั้งไว้ตรงนี้สักพักค่ะ ส่วนชุดนี้ดิฉันจะเอาออกไปให้ได้รับแสงแดดสักชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วดิฉันก็จะกลับเข้ามาพักในที่ร่ม ตอนเย็นดิฉันก็จะเก็บเขาเข้าไปข้างในบ้าน เพราะว่ารอบบ้านนี้แมวชอบมาค่ะ แล้วเดี๋ยวมันมาตะกุยมันมาทำของดิฉันล้มดิฉันไม่ไว้ใจนะคะ นี่ค่ะจะให้ท่านผู้ชมดูความสวยงามของต้นหอมที่เราปลูกนะคะ ถ้ามีแก้วก็ใช้แก้วได้สบายมากเลยค่ะ ฝาแก้ว เราก็เอาหงายฝาเลย เห็นไหมคะ เติมน้ำก็ง่าย อันนี้อาทิตย์กว่าเห็นไหมคะ ท่านผู้ชม รากเขางอกออกมาเต็ม ใบต้นหอมเขาก็แทงออกมาโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ นี้เราก็ปลูกไว้ค่ะ ถึงเวลาเขาโตเต็มที่เราก็เอามาปรุงอาหารได้ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นฝีมือของเราเอง อันนี้ถ้าเดี๋ยวน้ำมันพร่องไม่ถึงขีดในดิฉันก็จะต้องเติม แต่ช่วงนี้ยังปล่อยเขาไปได้ก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะตั้งให้เขารับแสงแดดค่ะ สำหรับต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เนี่ยเขามีแววงอกมาก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ เนื่องจากว่าตั้งแต่เป็นหัว คาดว่าหัวเขาคงจะแก่มาก เพราะว่าตอนซื้อมาเราเริ่มเห็นว่าเขาจะแทงใบเขียวๆออกมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็สามารถยกดูได้ค่ะ ยกนี่ค่ะ ยกแก้วดูเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น3กลีบ ก็จะได้หลายต้นอยู่ค่ะ เพราะว่าในแต่ละกลีบนะคะ เขาก็จะมีต้นของเขาอยู่ ถ้าเราดูวงใบนะคะ เราจะเห็นนี่น้ำก็พร่องแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องเติมน้ำนะคะ การเติมก็เติมได้2แบบค่ะ ถ้าเผื่อ เติมข้างบนนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะยกเติมก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องไม่ให้ท่วมเขามากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่าค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวดิฉันก็จะตั้งรับแสงแดดเพื่อให้ใบเขาได้มีการปรุงอาหาร สีจะได้เขียวสดนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูการเจริญเติบโต สำหรับอันนี้ค่ะ กระถางนี้ดิฉันมีความรู้สึกว่า เขามีแววว่าจะไม่งอกเหมือนจะเป็นรา แต่ดิฉันก็เห็นว่ามันยังมีต้นหนึ่งที่ยังงอกอยู่ ก็ยังคิดว่า จะให้โอกาสเขา หรือเราจะตัดเขาออกอีกดีคะท่านผู้ชม เราจะเอายังไงดี อยากปรึกษาท่านผู้ชมแต่ดูสิคะ รากเขางอกค่ะ คือต้นเขาพยายามจะเจริญเติบโตแต่เขาโผล่ออกมาไม่ได้ สำหรับขวดนี้รากเขางอกออกมาแล้วค่ะ กินน้ำไปเยอะมาก เดี๋ยวต้องเติมน้ำ แต่ว่าต้นเขา เพิ่งจะเห็นไหมคะนี่ ถ้าดูมุมตัดด้านข้างเห็นไหมคะ เขาเพิ่งจะนูนขึ้นมางอกขึ้นมาค่ะ ก็อดใจรอค่ะ เพราะว่าคิดว่า หัวหอมนี่หอมแดงนี่ แต่ละหัวก็คงมีอายุไม่เท่ากันนะคะ หลังจากที่คุยกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยแล้วนะคะ ดิฉันก็คิดว่าจะตัดสินใจ เอาเขาออกมาค่ะ แล้วก็จะลองดู วิธีหนึ่งที่จะลองดูก็คือว่า เนี่ยค่ะ ต้นนี้เขาจะงอกอยู่ สองทางเลือกคือดิฉันจะปล่อยให้เขางอก หรือดิฉันจะตัดปาดออกอีกเพื่อให้เขาเติบโตใหม่ ดิฉันจะเลือกวิธีที่สองนะคะ เพื่อจะได้ ศึกษากับเพื่อนๆไปพร้อมกันนะคะ เพราะถ้าเขาเป็นราสีดำนี้ก็ไม่น่ารับประทานค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดเขาออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะเป็นการทดสอบทดลองของเรานะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม พอตัดไปค่ะ สิ่งที่เห็นคือ เราเห็นสีเขียว ก็แสดงว่าต้นเขาเนี่ยพยายามจะออก แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมตรงนี้มันเป็นสีดำเนี่ย ดิฉันก็เลยไม่ค่อยไว้ใจ เรามาตามดูกันไปเลยนะคะ ว่าสีดำเนี่ย ดิฉันกลัวเรื่องราหรืออะฟลาท็อกซิน แต่ที่โผล่มานี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนี่ เราก็ยังไม่เจอ โอ้มันมาอยู่ในชั้นนี้ท่านผู้ชม โอ้ มันก็ไม่ได้หวายเสียดายมากเลย ใช่ค่ะ มันเป็นราติดอยู่ในชั้นนี้ชั้นเดียว ในวงนี้วงเดียวเท่านั้นที่เป็นปัญหา อ๋อ วงนี้อีก นะคะ แต่ก็เราคิดว่าปลอดภัยแล้ว เราตัดเขาออก อันนี้ก็จะเหลือ ชีวิตใหม่ที่เราเห็นสีเขียวๆค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมกับดิฉันก็จะมาติดตามดูต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาเขาไปตากแดดไปผึ่งแดด นะคะ ถ้าต้นเขาหลุดออกมานี่เราต้องพยายามนะคะ ให้ราก ใส่ให้รากเขาลงไป ให้ดีค่ะ อย่าให้รากเขา ขาดหรืออะไรเขาจะต้องดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นค่ะ นี่ค่ะเราก็ต้องช่วยเขานะคะ รากเขาต้องช่วยกันดูดน้ำ เราช่วยเขี่ยเขารากเขาลงมาหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะรากเขาลงมาหมดแล้ว เอาละค่ะ ฉันก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขาเลย โอ้ยังน้ำยังน้อยอยู่ค่ะเติมเพิ่มค่ะ ต้องให้ถึงต้นเขาค่ะ รากเขาจะได้ดูดน้ำค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ